นี่ดูตรงช่วงตรงนี้ด้วยดูความหนาของเขาดูนี่นี่ดูช่วงใช่ไหล่เขาโหนกเขาโอ้ยน้อง
ใช่ความหนาไหลเขาโหนกเขา ดูหมด ท้ายกว้าง
น้องเก่งก็ต้องดูหมดทุกอย่างเลยสิคะกว่าจะเอาแม่พันธุ์มาอยู่ที่คอกของเราได้
ครับบางทีมันมันได้ดีข้อดีข้อเสียบางอย่างก็ดีแต่ผมเน้นเขากว้างเขากว้างหน้าคม
อือฮึ
อกใหญ่ตัวมันตัวเป็นเหลี่ยม
ที่อยู่ด้านหลังของคุณแม่นะคะก็เป็นอีกแม่พันธุ์หนึ่งของคอกสถิตคุณฟาร์มนะคะซึ่งตัวนี้คือแม่บุญพรา
ครับ
อย่างนี้น้องเก่งได้มาจากที่ไหนคะน้องเก่ง
ได้มาจากทับทันครับคอกของพี่สงพี่สงที่เป็นญาติของหลวงติ๊ก
อ๋อ
แต่เดิมควายมันเป็นของพี่วินัย
ค่ะ
ถูกซื้อออกไปแล้วก็พี่สงไปซื้อกลับคืนมา <laughs> บังเอิญได้มาผมก็ไปอุทัยมารอบนึงแล้วกลับมานครสวรรค์กำลังจะกลับเข้าบ้านเนี่ยเหลือไม่ถึงห้าโลเขาโทรตามว่าพี่สงจะขายควายแม่นี้
อืม
ผมก็กลับไปอุทัยอีกรอบ
ค่ะโหแสดงว่าน้องเก่งได้ไปดูได้ไปเห็นมาแล้วสิคะตัวนี้
ยังครับ
อ้าว
น้องครับพี่มีควายสวยจ้ะพี่ส่งเขาจะออกแม่นึงแม่ลูก
อืมอืม
พี่วิ่งไปดูโอ้โหจะกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยง่วงนอนแล้วเนี่ย
อืม
สวยนะบอกเอาสวยผมวิ่งกลับไปย้อนกลับไป
เนี่ยความชอบจริงๆเลยนะคะความชอบแล้วกลัวความพลาดถ้าเราไม่ย้อนกลับไปเราอาจจะพลาดตัวนี้
ใช่เป็นควายของพี่วินัยตอนแรกนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ญาติญาติลุงติ๊กพี่ส่งเนี่ยเขาซื้อกลับมา
อืม
แล้วผมก็แล้วพี่ส่งเขาบอกบอกขายแม่ลูกก็เลยไปซื้อกลับมาอีกทีซื้อมา
โอ้แม่ลูกมาด้วย
ใช่ครับลูกมันเป็นลูกของบิ๊กอุทัยตัวเมียแต่ก็แบ่งให้ดับเมาไป
โหแสดงว่าตัวนี้คือเขาก็ส่งลูกออกมาดีมาก
ดีมากครับ มากเลย
โอ้ย
<laughs> ตัวนี้ดีมาก
แต่ตัวนี้สวยจริงๆนะคะแม่บุญพาสวยจริงๆตัวนี้คือนี่ความยาวของเขาความหนาของเขา
ใช่ครับ
โหจะได้ราคาอย่างเงี้ยไม่ธรรมดาแน่เลย
แม่ลูกเขาขายออกไปก็ท่วมแม่ครับที่เขาเอาไปขายต่อนะ
ค่ะ
แล้วเขาแบ่งไปลูกก็ สองแสนกว่าแบบสามแสนครับลูก
โอ้แล้วหนูซื้อมาเก่งซื้อมาแม่ลูกอย่างเงี้ยราคานี่ประมาณกี่บาทนะคะ
ตอนนั้นมันไม่ไม่แรงเท่าไหร่สองแสนห้า
ฮะ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วค่ะสองแสนห้าหาไม่ได้แล้วแต่แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นที่น้องเก่งซื้อมาคือยังได้อยู่
ใช่ตอนตอนนั้นได้
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเฉพาะแม่นี่ก็เกินสองแสนห้าแล้ว
ไม่ได้แล้ว
โห
ตอนนั้นตีรถเป็นร้อยเกือบสองร้อยโลขับไปขับกลับอยู่วนอยู่นั่นแหละ
อืมกว่าจะได้ตัวนี้มา
ตอนแรกจะกลับมาจะไม่ไปแล้วง่วงจะถึงบ้านอยู่แล้วเหลือสิบกว่าโลเนี่ย
สิบกว่าโลถึงบ้านเรา
จะถึงบ้าน
โอ้ถึงคอนหวานแล้วเหรอคะ
จะถึงบ้านเนี่ยครับจะกลับมาบ้านแม่แล้ว
อ๋อ อืมต้องกลับไปอุทัยใหม่
ตีรถกลับไปอีกรอบนึงเติมน้ำมันก็ตีรถกลับ
อืมอืมความอยากได้ของเราแต่ตัวนี้คือหนึ่งที่น้องเก่งได้มานี่คือน้องเก่งได้เห็นลักษณะของเขายังไงคะตัวนี้ที่เราแบบ
ใช่
ตัดสินใจเอามาเลยอะค่ะ
โครงสร้างเขาดีครับโครงสร้างดีใหญ่หนาลึกลึกมากครับนมดีมาก
อืม นี่นี่อุ้งมะพร้าวอืมสี่เหลี่ยม
โอ้เขาใหญ่ เหลี่ยมบกเลย
อ่าสี่เหลี่ยมคือทฤษฎีง่ายๆคือน้องเก่งต้องมองอะไรเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อนสี่คือสี่เหลี่ยมนี้คือได้ทริคมาจากท่าน
พี่เนก
พี่อเนกให้ดูไงเป็นสี่เหลี่ยมในสายตาของน้องเก่งตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมหมดทุกอย่างทุกตัว
ให้ดูไงเป็นตู้เย็น
อ่าดูยังไงเป็นตู้เย็นแต่ตอนนี้คือมันมันเป็นตู้เย็นที่ใหญ่ขนาดใหญ่
ท้องแก่ครับตอนนี้หกเจ็ดเดือนแล้ว
ใช่ โอ้
เจ็ดเดือนแล้ว
ท้องกับอะไรอะคะตอนนี้ในท้องของ
ท้องกับเจ้าสอนรามครับเป็นลูกของเพชรมงคลครับ
อ๋อ
เพชรมงคลที่ตอนนี้ไปอยู่กับเจ๊หนึ่งบางปูครับอันนี้ลูกเจ้าสอนรามตอนลูกของสอนรามตัวผู้เหลือไม่กี่ตัวในอุทัย
อือฮึ ค่ะ
ตัวหล่อๆที่สวยเลยสองตัว
โหเพชรมงคลก็เหมือนกับเหล่าของเพชรมงคล
ใช่ครับพ่อเขาจ่ายลูกเพชรมงคลที่จ่ายลูกดีมากครับทุกตัวเลยผมเห็น
อือ
แต่เนี่ยมาลุ้นว่าลูกเจ้าสอนรามเนี่ยจ่ายลูกไปสองตัวแล้วดี
อืมโหแต่แม่เขาก็โครงสร้างน่าจะเกือบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบกว่ามั้งเนี่ย
ไม่ถึงครับร้อยสี่สิบกว่าไม่ไม่ถึงร้อยห้าสิบครับ
ไม่ถึงหรอทำไม โหแต่
แต่ไม่ได้วัดนานแล้ว
แต่ความยาวของเขาแบบยาวมากเลยลำตัวเขายาวมากเลยอะค่ะ
ครับ
โหหน้าตาของเขา
ใจดีเชื่องครับ
สวย สวยจริงๆนะคะหน้าตาของเขายังสวย
แม่บุญพา
อายุของเขาประมาณเท่าไหร่คะน้องเก่ง
มา ลูกตัวในท้องเนี่ยตัวที่ห้าครับ
โอ้โหก็ประมาณสิบปีสิบปีกว่า
น่าจะประมาณสิบปีได้แล้ว น่าจะได้สิบปีแล้ว
สิบสิบเอ็ดปี
ครับ
พี่เต๋อไปทำอะไรเขานะลูกพี่เต๋อหาผมงอกให้เขาเหรอ
ลูกใน แต่มาตอนตอนเราดูตอนแรกก็เอ้ยผอมดูไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยตอนแรกก็ยังดูไม่ค่อยเป็น
อืม
พอดูเอ้ยหัวขวามันใหญ่แต่มันผอมจังวะมันจะอ้วนหรือเปล่า
อ่า ตอนนั้นเราก็ใจเสียไหมตอน
เอ้า แล้วใจเสียแต่ลูกแต่ได้ลูกบิ๊กอุทัยมาตัวตัวเมียก็โอเคไม่เป็นไร
เออโอ้ยคุ้ม
คุ้ม
คุ้มมากเลยอ่ะ
คุ้มมากเลยก็ซื้อมา
ซื้อมาสองแสนห้าแม่ลูกแต่เราปล่อยลูกเขาไปแล้วใช่ไหมคะโอ้ปล่อยลูกเขาก็ไปก็เกือบเกือบได้ราคาคืนกลับมาแล้วหรือว่าเลยแล้ว
ครับไม่รู้ ลูกไปครับ เกือบครับก็ก็ไม่ไม่ถึงครับแบ่งให้พี่เขาไปเลี้ยงแต่พอด
อื มี
พี่เขาขายไปแล้ว
ตัวนี้คือเหมาะที่เป็นแม่พันธุ์จริงๆค่ะคือหนึ่งเรามองดูเขายังไงหนึ่งนี่ดูตรงช่วงตรงนี้ด้วยดูความหนาของเขาดูนี่นี่ดูช่วงใช่ไหล่เขาโหนกเขาโอ้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ความหนาไหล่เขาโหนกเขาดูหมดครับ ท้ายกว้าง
น้องเก่งก็ต้องดูหมดทุกอย่างเลยสิคะกว่าจะเอาแม่พันธุ์มาอยู่ที่คอกของเราได้
ครับบางทีมันมันได้ดีข้อดีข้อเสียบางอย่างก็ดีแต่ผมเน้นเขากว้างเขากว้างหน้าคม
อือฮึ
อกใหญ่ตัวมันตัวเป็นเหลี่ยมสูงเนี่ยก็ร้อยสามแปดสามเก้าขึ้นสี่สิบได้ไม่เป็นไรแต่แต่ลำตัวต้องดีต้องเสมอกัน
อื
สี่สิบห้าห้าสิบได้แล้วแต่ครับแล้วแต่โชค
ม
กระดูกแข้งขาดีอย่างก็เป็นควายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่อันนี้ ถือว่าโชคดีมากเลยล่ะค่ะคือ
ก็
ตรงหนึ่งเราได้เห็นลูกของเขาแล้วได้เห็นการส่งลูกของเขาแล้วว่าลูกของเขาเอามาสวยทุกตัว
ใช่ครับ สวยทุกตัวครับ
ขนาดแม่เขาก็ยังสวยเลยนะคะเนี่ย
ตัวผู้ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นพ่อพันธุ์อยู่คอกจ่ายลูกดีทุกตัวแล้ว
แล้วอย่าง อย่างในท้องนี่คือท้องของอ่า
เจ้าสอนราม
สอนรามก็คือคือทายาทของเพชรมงคล
ใช่ครับ
เราก็มาลุ้นท้องเขาท้องกี่เดือนแล้วคะตอนนี้เจ็ด
เจ็ดเดือนนะครับทับมกราหมดเลยครับช่วงตอนที่เอามาช่วงเอ่อตอนนั้นมันวุ่นวายหน่อยครับทำอะไรหลายอย่างก็
เจ็ดเดือนแล้ว โอ้โห
ไม่มีเวลาจับสัตว์จะใช้พ่อพันธุ์เลยครับ
ใส่เลย
ครับ ใช่ครับไปขอยืมของลุงขาวมาเข้าลุงขาว
อ๋อก็คือผสมจริงด้วย
ใช่ครับ
ว้าวอย่าง
ลุงขาวก็ใจดีให้ยืมมา
โหน้อยมากเลยนะคะที่ในการที่จะมาผสมพันธุ์กันจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเขากลัวโรคกัน
ใช่ครับลุงขาวก็
ถ้าแบบไม่ไว้ใจกันจริงๆนี่คือเราต้องมีอะไรหลายๆอย่าง
ครับ นี่ครับความรักของพี่น้องชาวควาย
ชาวควายในการเลี้ยงควายจริงๆค่ะสัมพันธภาพที่ดีมากคือเขารักกันมีความจริงใจให้กัน
ใช่ครับ เพราะลุงขาวแกก็ไม่เคยให้ให้ใครยืม
อืม
เพราะว่ามันมีคนมาให้แก ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งครับไปแรกจะสอนราม
โอ้โห แต่ใจดีมากเลยนะให้มาผสมทับจริงด้วย
ใจดีครับ ครับ ครับจริงด้วย
ติดด้วย
ติดด้วยสี่แม่
โอ้โห แล้ว
ตอนแรกห้าหกแม่ครับเขาแบ่งไปเพราะว่าเขาเห็นลูกสอนรามออกมาดี
ทายาทของเพชรมงคลเนาะ
ใช่
ก็เพชรมงคลก็ได้ความสูงความใหญ่ความหนาอยู่แล้ว
นะ
แล้วแล้วถ้ามาใส่กับแม่อย่างอ่าแม่บุญพา
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเราก็รอลุ้นต่อไป ว่าความใหญ่เขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนโครงสร้างเขาจะโตดีขนาดไหน
ใช่ ได้ขนาดไหน ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้
ใช่ไปปีนี้รู้กันแต่ความยาวของเขานี่ความยาวของเขาลำตัวของเขานี่ยาวยาวไหมพี่เต๋อ
ยาว
สูงกว่าพี่เต๋อแน่ ไหนดิพี่เต๋อร้อยสี่สิบสาม วิ่งขึ้นใกล้เออใกล้พอๆกับพี่เต๋อ ใช่ไหมไหนพี่เต๋อเออ นี่โหแต่ผิวเขาดีมากเลยน้องเก่ง
ผิวดีครับ
นมรังนมเขาเป็นยังไงเขาบอกว่าการที่จะอ่าให้ดีเราตอนเรา
โอ้โห นม นมดีนมดีมากเลยครับตอน
ตอนเราไปดูนี่เราได้ดูพวกคันนี้ไหมคะน้องเก่งรังนม
ใช่ตอนที่กำลังมีน้ำนม
โอ้
ฟองฟอดเลยเวลากินทีแท็กปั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 ก
แสดงว่าเราเห็นตั้งแต่เห็นลูกเขาที่กระตุ้นน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยโอ
ใช่ใช่ครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
้
มันแล้งครับที่เขาขายมาเพราะว่าพี่สงแกเลี้ยงไม่ไหว
ค่ะ อืม
เพราะว่าเลี้ยงควายหลายสิบตัว
อืม
ไม่มีหญ้ากินนี่คือปัญหาของคนเลี้ยงควายครับ
อืมใช่หน้าแล้งเนอะเราต้องปลูกมีการปลูกเอง
ใช่พอ พี่สงก็บอกสงสารมัน มันผอม สงสารมันก็เลยบอกให้เรามาเลี้ยงเขาบอกว่าจะขายคืนเมื่อไหร่ก็บอก
ค่ะ โอ้คงไม่ขายแล้วล่ะน้องเก่งคงไม่ขายแล้วเพราะว่าได้เห็นการส่งลูกพัฒนาการของลูกของเขาอะไรอย่างนี้นี่เจ็ดเดือนนะเขาบอกว่าอย่างนี้เราได้มีการอ่านดูพวกท้องเขาไหมท้องอ่ะ
เพิ่งซาวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
อ๋อว่าเขาสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่
สาวเพศไหม
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น
<laughs> อืมลุ้นลุ้นเลยนะคะเนี่ยถ้าเป็นเพศเมียเนี่ยโหพระเจ้าเลย
ครับ
คุ้มเลยเป็นเพศเมีย
ก็รอดู
โหแต่ช่วงตรงนี้ของเขากว้างมากจริงๆเลยคะเนี่ย
ใช่
เนี่ยเนี่ยช่วงตรงนี้โหโชคดีเลยอ่ะน้องเก่ง
นี่น้องท้องเขาเขากินเก่งเขากินเก่งท้องเขาตกเลยนี่เพิ่งเจ็ดเดือนมัน โยไปหมดแล้วเนี่ย
นี่นะคะคือน้องเก่งคือตอนนี้คือหาแม่แต่รุ่นลูกของเขานี่เราก็ถ้าลูกดีเราก็ถ้าเยอะเกินไปเราก็เปิดจำหน่ายด้วยใช่ไหมเปิดให้แบบ
ใช่ครับ ก็ดูว่าแบ่งก็เก็บ
ให้สมาชิกคนที่อยากเลี้ยงควายอะไรอย่างนี้
แล้วแต่จังหวะจริงๆครับที่เกิดผมไปเห็น
นี่
สวยถูกตามมาอยากซื้อก็ต้องขายของเก่าเพราะว่าจะ
อุ้ย
เพราะว่าจะต้องควบคุมอยู่ที่สิบตัวสิบสองตัวเงี้ยมันจะเลี้ยงง่ายครับ
อ๋อเรา ใช่ระวังแบบว่าห้ามเกินสิบสิบสองตัวอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะคนงานเราด้วยอะไรด้วยเลี้ยงยาวๆเลี้ยงนาน
โอ้นี่น้องเก่งดูดูในดูอุ้มมะพร้าวของเขาใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ยใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยอะเหมือนอย่างที่มีพี่เคยท่านหนึ่งเคยบอกเหมือนกันว่า เขาจะดูอุ้มมะพร้าวเหมือนกันเขาจะดูอุ้มมะพร้าวใหญ่เพราะว่าอุ้มมะพร้าวใหญ่นี้เหมือนเป็นการที่เรื่องลูกของเขาแล้วล่ะ
ๆอืม
เขาจะต้องให้ลูกได้ดีอะไรอย่างนี้ไง
อย่างผมผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งเข้ามาเลี้ยงแต่ผมรู้สึกว่าการที่ควายมีลูกมะพร้าวใหญ่อะมันทำให้ร่างกายมันสมส่วน
ใช่โอ้
สมมติ
ใช่เรามองกันแตกต่างกันไปความความความเชื่อใครความเชื่อมันนะคะนี่คือ
ใช่ ใช่แต่ผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าว่าว่ามันจะส่งลูกดีไหมแต่ผมเห็นว่ามันส่งลูกดีแล้วแต่ว่า
คือ อืม
แต่ผมเห็นมันคงงามอะนะ
ใช่
คือว่าถ้าเลี้ยงควายงามก็อยากให้มันงามสมส่วนให้ได้มากที่สุดทุกส่วนอย่างเงี้ยครับ
อืมมันเป็นความเชื่อและความแบบมั่นใจในตัวเราเองด้วยว่ามันไม่มีใครผิดใครถูกแต่แบบว่าความเชื่อของตัวเราเองอะค่ะ
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้คืออย่างที่น้องเก่งได้มาคืออุ้มมะพร้าวใหญ่มองเป็นตู้เย็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มนี่ใช่ไหมพี่เต๋อ ดูบั้นท้ายของเขานี่เราสังเกตง่ายๆเลยบั้นท้ายของเขาอู้อย่างที่ ที่หลายๆท่านบอกน้องบอกมาเหมือนกันว่านี่ช่วงบั้นท้ายแล้วก็ช่วงตรงนี้
ท้ายก็กว้าง
ท้ายเนี่ยต้องตูดใหญ่ๆเนี่ยต้องตรงช่วงนี้ด้วยอะไรด้วย โอ้ยนี่เขาโชว์มากเลยอ่ะเขาพร้อมโชว์มากเลยนะคะนี่โชว์มากเลยดูแข้งขาของเขา
โชว์โชว์เห่าด้วยช่วงเนี้ย
เออดูสิคะเขาพร้อมโชว์มากเลย
โอ้เขา
ว่ามีเหาด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าครบหกเดือนแล้ว
อ๋อ
น้ำยาหาซื้อไม่ได้ขาดตลาด
อ๋
น้ำยาลาดหลัง
อ ควายมีเหาด้วย
ใช่ครับ
อืมนี่นะคะเหาของเขาแล้วอย่างนี้เราก็ต้องฆ่าเหา
ใช่ครับน้ำยาลาดมีครับก็ทุกหกเดือนลาดทีหนึ่ง
อื ม มันก็เหมือนเหาคนเลยเนาะ
ใช่ครับลาดก็หายไปหกเดือนทุกหกเดือน
อืม เหมือนคนอ่ะเวลาเป็นเหาต้อง ใช้เขาเรียกหมักในหน้า
วี อ๋อใช่ครับที่ที่อยู่คอกของพี่ตู่ที่เขาเขาใช้เนี่ยครับตำเอ่อใบในนา
อ๋อใช้สูตรเดียวกับคนเลย
ใช่
อ๋อ
<laughs> เขาบอก
เออใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ครับพี่ตู่
อืมอย่างนี้มันก็สามารถที่ ใช้วัสดุไอ้พวกพืชสมุนไพรบ้านพื้นบ้านเราได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
โหง่ายๆเลยดูเขาท้องนี่ท้องอ่างมากๆเหมือนกันนะคะเนี่ยดูเขาท้องท้องอ่างท้องแบบ ลึกอ่ะ อืม
อืมเหลืออีกหก
ลุ้นอีกพี่ก็ช่วยลุ้น
ห้าเดือน สี่เดือน
ขอให้ได้เพศเมียเลยนะเนี่ยพี่อยากเห็น เชื่องมากเลยอะค่ะควายแต่ละตัวของน้องเก่งค่อนข้างที่จะเชื่อง น้องเก่งมีทริคดีๆไงอะคะให้เขาแบบเชื่องไม่
เออ
ดื้อไม่เปรียวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาสอนมาอีกทีอะพี่พี่ตู่บอกลองใส่พวนดู
อืม
ใส่พวนดูควายมันจะไม่อึดอัดจะไม่ตึงจมูกอะไรเงี้ย มันจะสบายสบายแล้วก็ให้ยืนลงเป็นเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ
ออกืเช้าเป็นเวลาแล้วก็ยืนลงตั้งแต่
ม
สิบโมงถึงบ่ายสามอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเย็นก็ปล่อยลงทุ่งกลางคืนก็เขาก็จะรู้เขาก็อยากจะเข้าคอกของเขาเอง
อ๋อ
เขารู้เวลาแล้วของเขา ส่วนมากก็จะใส่พวนหมดใส่พวน
อ๋อถ้าแต่ถ้าเรามาเชือกตรงนี้คือเขาจะไม่ไม่ดีใช่ไหมคะน้องเก่ง
ไม่ทราบเหมือนกันนะผมว่าแต่พอพอมาเปลี่ยนตามพี่ตู่เขาเออมันมันก็จริงนะเพราะว่าควายอย่างอย่างแม่นู้นละแม่มูล่าครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่เชื่องพอเปลี่ยนใส่พวนก็เชื่องไปเลย
อ๋อ
ก็แปลกเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่ที่ที่คุณแม่ทราบคือน้องเก่งเนี่ยชอบดูเข่าเขาด้วยชอบกระบาลเข่าชอบอะไรเข่าเขาด้วยใช่ไหมคะที่
ใช่ครับ เขากว้างๆครับ
น้องเก่งทำไมถึงชอบเข่ากว้างๆคะหรือว่าเป็นความชอบส่วนตัว
เขา มันมีเสน่ห์ของมันมันควายอุทัยครับมันเหมือนว่ามันเป็นเขาคันช้อนกว้างๆอะไรเงี้ยมันจะดูมี ดูสวยดีดูสง่าดี
เหมือนพี่เลยพี่ก็ชอบดูเข่าควาย <laughs> ชอบชอบดูเข่าชอบดูแบบว่าเข่าหลายๆแบบใช
แล้วหน้ามันจะรับกัน
่
หน้าจะรับกับเขา
บางบางบางทีเขาเขาก็จะแบบใหญ่บานขนาดนี้เลยนะแบบเขาเขาน่ารักดีพี่มองว่ามันน่ารักมีความสวยในเอกลักษณ์ของเขาของแต่ละตัวค่ะ
ใช่
นี่เขาหน้าผากกว้างดูสไตล์ของน้องที่ ที่สไตล์ของน้องเก่งที่ผ่านผ่านมาสามสามตัวคือจะดูหน้าผากดูเขาใช่ไหมคะที่น้องเก่งจะดูแบบว่าดูหน้าตาของเขาสวยหล่อความสวยความหล่อของเขาแต่ตัวนี้ก็สวยดีนะคะ
ครับ
นี่เชื่องมากเลยแต่ละตัวมาเชื่องมากอยู่กับน้องเก่งไม่นานเท่าไหร่เชื่อง
เชื่อง ใช่ตอนนี้ซื้อมา
เชื่องเกือบหมดทุกตัวเลยอ่ะ
ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่ก่อนปีใหม่มั้งครับ
อืม
กันยาตุลากันยาที่แล้ว
เชื่องอ่ะทำไมเขาถึงเชื่องได้ขนาดนี้ <laughs> เชื่องจริงๆนี่ดูนะคะดูถุงเท้าเขาดูกล้ามเนื้อของเขาดูหลายๆอย่างนี่คือครบทุกอย่างใช่ไหมที่น้องเก่งดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
อืม นี่นะคะดูถุงเท้าอันนี้มีขนด้วยดูถุงเท้าของเขาถุงเท้าต้องยาวถ้า เหมือนเป็นคนที่ใส่มาถึงถึงถุงเท้าที่แค่เข่าเลยอะไรอย่างนี้ เออแต่อุ้งมะพร้าวหนาใหญ่จริงๆอ่ะความหนาความใหญ่ของเขา
เราก็มาตามซื้อกลับกันอยู่
ไม่ขาย
ไม่ใช่
น้องเก่งบอก
ก็ลูกมันจะออกอยู่อยู่ อยู่มกราเนี่ยแหละครับ
โหได้มา
ธันวามกรา
เป็นควายของเริ่มแรกเป็นของพี่วินัยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะ
พี่วินัยครับ
ได้แบบว่าได้ควายดีแล้วอ่ะจะเราจะกว่าจะได้แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ขนาดนี้
โอ้ เดี๋ยวนี้หาซื้อยากจริง
หายากยากอย่างที่น้องเก่งบอกอะค่ะ นี่ดูมันตุดของเขาน่ารักมาก หูแต่หูเขาก็เหมือนนั่นๆเหมือนกันเนาะ
ๆใช่
เอออันนี้เราทฤษฎีใหม่ เชื่อไม่ได้แล้วแต่อันนี้เป็นหูบิดของอ่ามันมันเป็นหลายความเชื่อเหมือนกัน
ใช่แล้วแต่ผมเชื่อแล้วแต่
ใช่แล้วแต่แล้วแต่อย่างที่น้องเก่งบอกอะค่ะ
บางทีเราจะไปไปอ้างว่าเป็นของคอกนู้นมันก็ไม่ได้เพราะเราเราไม่รู้ประวัติชัดเจนขนาดนั้น
ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ้างไม่ได้
หูแต่ตาเขาตาเขาเชื่องมากเลยตาเขาใจดีมากเลยอะ
ใช่ คุณพาเชื่อง
คุณพาเชื่องจริงๆนะคะ
ลูกเขาก็เชื่องเชื่องหมดเลยลูกเขาสองสามตัวที่เชื่องอยู่เห็นอยู่ที่คอก
อืม โหถ้าถ้าที่พี่มองดูนี่คือไซส์ขนาดนี้ เกือบทุกตัวเหมือนกันเนี่ยแม่จากเกือบอ่าหกแม่
ครับ
ตัวเนี้ยคือไซส์จะประมาณเท่าๆกันเลยนะคะดูตัวนู้นก็เหมือนกัน คือเราดูเราคัดไซส์มาเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะน้องเก่ง หรือว่าไม่
ไม่ครับ ไม่เลยมันทีมความสูงก็ห่างกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ให้ทรงมันได้ประมาณเนี้ยครับ
อย่างตัวนี้น้องเก่งได้มานี่คือน้องเก่งได้เห็นข้อดีของเขายังไงอะคะน้องเก่งตัวนี้
ใช่ นมนมเขาดีครับนมใหญ่หัวนมใหญ่แต่ไม่ได้เห็นตอนที่เขาส่งลูกเขาว่าโอเคแต่ดูจากฐานนมแล้วโอ้นมใหญ่ยาวยาน
ค่ะ อืม
ครับมะพร้าวใหญ่มาก
อืม
<laughs> หนามากเจ้าเนื้อครับต้องมาลดความอ้วนหน่อย
ใช่แต่เจ้าเนื้อจริงๆดูแล้วนี่พี่มอนี่คือได้หนึ่งท้องเขาอ่าง
อ่างอ่างลึกใหญ่
อ่างลึกความหนาเจ้าเนื้อ
หนาเจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อจริงๆตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบนิด
อือฮึ โหแต่หลังเขาตรงมากเลยนะหลังค่อนข้างตรงโอ้ได้มาวันแรกเขานิ่งขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
ๆมาได้ตรงมาก นิ่งจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เชื่อง <laughs>
<laughs> จริง
นี่นะคะนี่ดูหลังของเขาช่วงหูนอนได้เลยอะหลังของเขานอนได้เลยนะคะเนี่ยโหกว่าจะได้ควายมาแต่ละตัวนี้ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยอะณสมัยเนี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ต้องไปดูด้วยตัวเองครับ เพราะเจ็บเราจะได้ไม่โทษคนอื่นไม่ได้
เจ็บแล้วจำ
ใช่
เจ็บแล้วจำเจ็บด้วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์ต้อง
ที่ ดีอีกข้อหนึ่ง
ต้องใช่ต้องต้องซื้อด้วยตัวเองครับอย่าฝากคนอื่นซื้อ
อืม